ดึกป่านนี้แล้ว ยังจะชงชาฉันกินอีกหรือ
ชานี้ช่วยให้หลับขอรับ
ฉันยังไม่เคยบอกประจงเลยนะ ว่าฉันนอนไม่หลับ
กระผมขอโทษขอรับ กระผมเพียงแต่ อยากให้คุณพระลองจิบดู เผื่อจะชอบขอรับ
ถ้าหาก ฉันส่งประจงกับนายมั่น ไปที่สวนนอกอัมพวาอีก จะไปหรือไม่ ฉันขอคุณพระสุริยภักดี จะไปปราบปรามพวกโจรบ่อนฝิ่นที่สวนนอกอัมพวา แต่คุณพระไม่อนุญาต ฉันเป็นห่วงแม่ขำ เลยอยากจะฝากให้ประจงช่วยทำการนี้ต่อ ประจงจะเต็มใจไปหรือไม่
กระผมเป็นตำรวจสังกัดคุณพระ ยังไงกระผมต้องทำตามคำสั่งขอรับ
ประจงพูดเยี่ยงนี้ แสดงว่าไม่เต็มใจ ชานี้ช่างหอม แล้วก็มีรสชาติดี แต่หากฉันไม่ชอบกิน ประจงก็อย่าฝืนใจฉันนะ ไปพักผ่อนเถิดประจง
ขอรับ